สวัสดีครับวันนี้พบกับผม SarA9อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร Nana นะครับในตำแหน่งของเลนกลางนั่นเองนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทาง Nana ได้นะครับแล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกัน Nana นะแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทาง Nana ได้มากกว่านี้นะแต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมตัวละครที่สามารถแก้ทาง Nana ได้นะครับตัวละครตัวแรกนะครับผมนั่นคือแฟนนีนะแฟนนีมี damage ที่รุนแรงนะครับแล้วตอนที่ Nana กำลังใช้งาน passive อยู่นะหรือว่าตอนที่ passive กำลังทำงานอยู่แฟนนีก็อาจจะตาม Nana ต่อได้ด้วยนะก็ต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่เข้าถึงตัวได้ค่อนข้างง่ายนะครับสำหรับแฟนนีนะตัวละครต่อมานะครับผมนั่นคือโรเจอร์นะเพราะโรเจอร์เป็นตัวละครที่มี movement ที่ค่อนข้างเยอะนะครับทำให้เวลาตาม Nana หรือว่าไล่ Nana เนี่ยค่อนข้างที่จะเร็วนะและมี damage ที่รุนแรงนะครับสำหรับโรเจอร์นะก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Nana ได้นะครับและต่อมานะครับนั่นคือไอเทมที่ไว้ป้องกัน Nana นะครับผมไอเทมชิ้นแรกนะครับโล่แห่งอาเทนาเกาะโชติช่วงก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Nana ได้แล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกัน Nana นะครับเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่านะครับผมและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเติมเกม Mobile Legends ราคาถูก คุ้มๆ เติมปุ๊บเข้าปั๊บ เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกคุ้มๆ บริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โอเคครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผม ก็ต้องบอกว่าตานี้น่าจะเดินเกมกันค่อนข้างง่ายนะ เพราะว่ามีตัวละครอย่างไทเกียวและ Nana นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าต้นเกมนี่คือ CC แน่นจัดนะ ตานี้ป่าเขาเป็นมาทิสนะครับ
Understood.
น่าจะจบล่างนะมาทิส ใช่ครับ เริ่มบับส้มนะ เดี๋ยวรีบเคลียร์เลนแล้วก็ลงไปเลนล่างนะ ไปเอาเมลิซ่าก่อนนะครับ ถ้าเมลิซ่าเขายืนลึกนี่คือโดนครับ เพราะว่าเขาไม่ได้เอาเป็น flicker มานะ ตัดกำลัง MM เขาก่อนครับ แล้วเหมือนจะได้
エルフは美しいけど、
โดนถ่ายอย่างนี้รอดยากครับ
可愛さではバステト族が負けないにゃん。
แล้วไม่มี flick ด้วยไงประเด็น
ありがとう。
มาทิสได้อัลฟาครับ น่าจะตรงลินโทนะ มาทิสอยู่ม่วงครับตอนนี้
人を見かけで判断しちゃダメにゃん。
น่าจะใกล้ไปจบเลนล่างแล้วนะครับ ราฟาเอลก็พยายามตามไฮเกียวไว้นะ ซีซี่โดนโซโล่ ราฟาเอลเสีย flick ครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปเคลียร์เลนก่อนนะ เพราะเราจะไม่ปล่อยให้ wave ชนกันนานนะครับ เราจะรีบเร่งเวล4ด้วยนะ
自分の力から逃げないで
ถอยไปเพื่อนเลนล่างเดี๋ยวมาทิศลงไปนะ
頑張って使いこなすにゃ。
บอกเลยว่าเจ็บแน่นอนครับและลงมาแล้วครับมาทิศ เต่าใกล้เกิดครับ แล้วมาทิศได้ MM เราไปอีก
ナナが守ってあげるにゃ。今なら力を使いこなせる
อ๋อแล้วเอาสุดครับมาทิศ จังหวะนี้เปิดเต่าได้เลยนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเสียเวลาฟรีครับข้างล่างเขาดึงมาทิศไว้นานแล้วนะ
にゃ。嫌なことは忘れるにゃ。
ราฟาเอลน่าจะมาครับ
ナナをいじめないで。
ราฟาเอลเจ็บนะ โดนตัน โดนกันครบครับ เดี๋ยวเรากลับก่อนนะให้เพื่อนเล่นต่อครับราฟาเอลโลแล้วนะเมื่อกี้
ナナのこと嫌いにゃ。ナナをいじ
ราฟาเอล stun มาพอดีครับ โดนตันอีกแล้วต้องบอกว่าตานี้โดนเซน่าเช็ครัวๆครับ
銀月の森へ遊びに行かにゃい。
และเมเลซ่าเรียบร้อยครับ
ナナをいじめないで。
ต้องบอกว่าเมเลซ่าเขายืนค่อนข้างลึกนะตานี้และราฟาเอลเขาไม่ได้อยู่ด้วยนะ ยืนลึกจัดครับเมเลซ่า
食べる時が一番幸せにゃ。
เดี๋ยวต้องออกตัดเลือดเลยนะ ราฟาเอลเจ็บอีกแล้วครับ
君は何でも話せる
เพราะมีตัวละครราฟาเอลกับเทริลานะถ้าไม่ออกนี่คือน่าจะไม่ไหวครับ สองสุดไม่สุดครับ มาทิตเก็บ skill 2ไว้นะไม่ได้ใช้ครบนะครับ เต่าใกล้เกิดนะ
にゃー、怖いのは嫌いにゃ
ได้ไหมเพื่อนอาทิตย์โอเคครับ แต่ป่าเราก็ไม่อยู่เหมือนกันนะ ป่าเราเพิ่งเกิดครับเราก็ไม่ต้องรีบนะเปิดเต่า เพราะว่าเปิดไปก็มีสิทธิ์โดนล้าอยู่ดีนะครับ
嫌なことは忘れるにゃ。
มันเสี่ยงเกินนะ เดี๋ยวรอป่าเขาพร้อมๆเดี๋ยวเขามานะครับ แต่ถ้าป่าเราไม่มานี่คือแทบจะต้องปล่อยเลยนะเพราะว่าเอายากครับ
えい。君は何でも話せる最高な友達にゃ。
มีไหม ไม่เจอนะ
銀月の森へ
บับม่วงเขา 5 วิครับ
遊びに行か
มาทิตพึ่งเอาบัฟส้มเสร็จนะครับ แต่ใช้ skill 2ครบด้วยนะ ติด cooldown ครับ ได้ล่างมา เปิดเลยไหม เปิดเลยครับ
にゃー。
หามาทิตไม่เจอนะ
エルフは美しいけど、
แล้วมาแล้วครับมาทิต
可愛さではバスケット族が負けないにゃ。
โอเคครับเราได้เต่านะ
自分の力から逃げないで、頑張って使いこなすにゃ。
สวยครับ
ナナをいじめ
เราบอกว่าโดนครบครับคอมโบ
芝生、果物、青空、白い雲。えい。
แต่เลทเกมก็ต้องระวังเทริลานะพี่แกนี่ถึกมากนะครับ เดี๋ยวรอเราตัดเลือดได้นะครับ อย่างน้อยก็พอได้ยืนสู้ระดับหนึ่งนะ ไอเกียร์เราเสียอันตินะ เกมได้ตัดเลือดแล้ว
Nana が守ってあげるにゃ。今なら力を使いこなせるにゃ。
หายหมดนะ โอเคครับเลนบน 2ครับล่าง1ต้องคอยระวังเสียหน้าด้วยนะครับ ถ้าโดนตันพี่แกนี่คือตันนานจัด โอเคครับมาหมดครับมาทีก็มา แล้วเต่าใกล้เกิดแล้วด้วย
Our turret has been destroyed.
เดี๋ยวพยายามต่อเลือดมาทิศก่อนนะให้เขาไปเต่าไม่ได้นะครับ เอาแล้วเดินมาอย่างนี้เรียบร้อยครับ เก็บนะมาทิศ
アップルパイを食べるときが一番
ไอเกียร์เราโดนไปก่อนแล้วเหมือนจะเอาสุดฟาร์มใส่หัวด้วย น่าจะเสีย passive ครับ เพื่อนได้หมดนะ แล้วบอกว่าศัตรูเจ็บแล้วนะครับสำหรับมาทิต
仕方するにゃ。
โดนไปเต็มๆเต่าตัวนี้น่าจะฟรีเลยนะ
ナナのこと。
เหลือแค่เทริลานะครับ เบาเขากำลังเกิดครับอัลฟาน่าจะเอานะ
人を見かけで判断しちゃダメにゃん。
ดันเลนต่อครับ เดี๋ยวอยู่กัน MM ก่อนนะ
にゃー、怖いのは嫌い。
และเหมือนจะมาครบ มากันครบครับ
ナナをいじめないで。にゃー。
น้ำมาทิตจะเอาสุด ไม่ย่อท้อครับมาทิต
嫌なことは忘れる。
เมซ่าโดดเข้านะ
自分の力がナナをいじめないで。
เทลาดูเลือดสู้ เกือบไปครับ ได้ป้อมล่างไหมอัลฟา
芝生、
โอเคไม่ได้นะ
果物、青空、白い雲。にゃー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 。
หลอดอีก40วินะครับ
にゃー。
แต่วันนี้เราไม่ต้องรีบนะรอหลอดเล่นทีเดียวก็ได้นะครับ ตอนนี้เราไม่มี passive นะพยายามยืน safe หน่อยนะครับ
ナナが守ってあげるにゃ。今ならナナをいじめないで。
โอเคครับปิดเทลาไปก่อนนะ หลอดเกิดพอดีด้วยครับ ต้องบอกว่าตัดกำลังศัตรูได้สักตัวนี่ก็ดีแล้วนะ โอ้โหแล้วได้เมซ่าต่อครับคุ้มเลยนะช็อตนี้ ไปครับเอาหลอด โดนตัน ปรับเพื่อนก่อนนะ
ナナをいじめない。
ได้มาทีครับ หลอดน่าจะได้แล้วนะเพราะว่าตัวป่าเขาไม่อยู่แล้วนะครับ
人を見かけで判断しちゃダメにゃ。
แต่ก็ต้องระวังนะก็ไม่ใช่ว่าจะได้ 100% นะครับ ถ้าเจอลาดจังหวะตึงๆมาก็เรียบร้อยเหมือนกันนะ อันตีเรามาพอดีครับ ศัตรูเหลือกัน2คนนะแล้วก็ป้อมยังไม่ระเบิดครับ ป้อมระเบิดแล้วนะ
エルフは美しいけど、可愛さではバスケット族が負けないにゃ。
รอหลอดแล้วเล่นทีเดียวนะครับ เพื่อนหลอดใกล้มาแล้ว
どうしてシカトするにゃ？
สักป้อมไหม
ナナのこと嫌いにゃ？
เพราะเราไม่อยู่ด้วยนะครับจังหวะนี้
にゃー。
น่าจะไม่ได้นะต้องปล่อยนะครับ
ナナをいじめ
มีโดนเมลิซ่าด้วยนะก็เลยต้องหนีก่อนนะเข้าสุดไม่ได้ครับ
にゃー。怖いのは嫌いにゃー。
ต้องบอกว่าหลอดตัวนี้ไม่ได้สักป้อมเลยนะ
銀月の森へ遊びに行かにゃい。
เดี๋ยวต้องตั้งเกมกันใหม่ครับ เสียจัดนะหลอดตัวนี้
アップルパイを食べるときが一番幸せに
มีใครเดินผ่านหรือเปล่าตรงนี้ เจอเทริลาครับ ตอนนี้เรามี passive แล้วนะก็ยืนแหลมได้ในระดับหนึ่งนะ
ゃ。君は何でも話せる最高の友達にゃ。
เมซ่าลึกครับ
ナナをいじめにゃいで。
แล้วมาทิตเอาหลังสุดไหม โอเคครับน่าจะยังไม่ได้ ulti นะมาทิต
アップルパイを食べるときが
ต้องบอกว่าจังหวะเมื่อกี้ฟิกพร้อมกันเลยนะ
Launch attack!
ไปครับต้องเอาเทสลาก่อนนะ
ナナをいじめないで。銀月の森へ遊びに行かにゃい。
กลับไปเอาหลอดครับ เจน่าปลาเช็ครัวๆครับ แล้วมาเรียบร้อย
忘れるにゃん。
น่าจะไม่รอด เดี๋ยว passive ครับ
ナナをいじめない
แต่ได้มาทิตนะอุ้ยหลอดตีเกือบตาย กลับเลยนะครับ เดี๋ยวให้อัลฟาเอาต่อนะเพราะว่าเราอยู่ไปก็ทำอะไรไม่ได้นะเลือดโลจัดครับ
で。エルフは美しいけど、可愛さではバステトスが負けないにゃ。
よーくやった。褒めて使わす。
หลอดตัวนี้น่าจะจบได้นะ และได้ไหมครับไทเกียว โอเคครับได้2ตัวนะ
ナナをいじめないで。
เรียบร้อยครับเหลือกันบ้านกัน3คนนะไม่มีราฟาเอลแล้วก็ไม่มีเทริสลานะครับ ต้องบอกว่าตัวยืนชนหายแล้วนะ
頑張って使いこなす
มาทิตก็ไม่ได้ถึกขนาดนั้นนะครับถ้าไม่ได้ใช้ skill 2นะ
Your team destroyed a turret. Legendary.
น่าจะจบแล้วนะครับ กันบ้านกันไม่ไหวนะ GG ครับผม ต้องบอกว่าช่วงแรกนี่คือหายไป2คนนะและเป็นตัวชนด้วยนะครับ เทริลาไม่อยู่นี่คือคนรับหน้านี่น่าจะยากนะครับ เพราะ damage เราก็ไม่ใช่เบาๆกันนะและยิ่งตานี้เป็น CC แน่นด้วยนะครับแล้วพี่แกไม่ได้เอาชาล้างกันมาเลยนะตานี้ค่า11นะครับตาย0แล้วก็ assist 15นะ ทำ damage ไป 75,000นะครับตีป้อมไป 2,001นะแล้วก็แทงไป 33,000นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.